เข้าใจบทบาทของชุมชนเข้าใจปัญหาของชุมชนเนี่ย ทำไมต้องเป็นท้องถิ่นปัญหาของชุมชนเนี่ยมันประกอบด้วยปัญหาที่มันใหญ่มากมันคือปัญหาอะไรบ้างทำงานเป็นเครือข่ายแบบนี้มันเป็นพลังมากน้อยแค่ไหนในการ แก้ไขปัญหาของประเทศ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุขชุมชนพอดแคสต์ครับอยู่กับผมพลวัฒน์ดวงเข็ม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการจัดการชุมชนท้องถิ่นเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาประเทศผมอยู่กับ พี่ตีครับ
อ่าผมชินวุฒิ อาจวิเชียรนะครับ ก็เป็นผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมนะครับของอบต.ท่างามอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
พี่ตีครับพอเราพูดถึงชุมชนท้องถิ่น
อือฮึ
สองคำนี้มันมันมีความหมายว่ายังไง
มันอ่านัยสำคัญของชุมชนและก็ท้องถิ่นเนาะคำว่าชุมชนเนี่ยอาจจะเป็นแบบพื้นที่เอ่อหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าความเป็นท้องถิ่นเนี่ยมันหมายถึงว่าตัวกลไกในเรื่องของการจัดการปัญหาหรือว่าในการดูแลประชาชนอย่างเงี้ยครับก็กลายเป็นว่าชุมชนท้องถิ่นก็คือรวมตัวกันไปคือกลไกที่เป็นภาครัฐอย่างเช่น
อืม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยในการเข้าแก้ไขปัญหาจัดการดูแลช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ดึงการมีส่วนร่วมของประชาชนเข้ามาร่วมกัน
อืมพอเราพูดถึงชุมชนก่อนเรามาพูดถึงชุมชนก่อนครับพี่ตีชุมชนเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ก็ถ้าเกิดมองชุมชนเนี่ยก็จะมองว่าประชาชนที่อยู่บนพื้นที่นะครับในการกำกับดูแลของภาครัฐก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืมพอเรามีชุมชนเรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
การแก้ไขปัญหาหรือว่าการเข้าใจบทบาทของชุมชนเข้าใจปัญหาของชุมชนเนี่ย ทำไมต้องเป็นท้องถิ่น
ก็คือท้องถิ่นเป็นหน่วยงานภาครัฐที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนที่สุดเนาะในเรื่องของการรับฟังปัญหาตอบสนองความต้องการแล้วก็ดำเนินการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน
ครับ ปัญหาของชุมชนเนี่ยมันประกอบด้วยปัญหาที่มันใหญ่มากมันคือปัญหาอะไรบ้างที่เรามองเห็นในฐานะคนที่อยู่ในอปทเอง
ครับปัญหาของชุมชนเนาะมีหลายส่วนเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจเรื่องของรายได้ปากท้องความเป็นอยู่นะครับเรื่องของสังคมเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชุมชนเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของขยะเรื่องของเอ่อมลพิษต่างๆฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเงี้ยครับรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเพราะว่าบางทีเนี่ยผู้สูงอายุหรือว่าคนในชุมชนมีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นหลักอย่างเงี้ยในการจัดการในการดูแลแก้ไขปัญหานะครับซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมีหลากหลายเนาะแล้วแต่ว่าใครจะเผชิญสถานการณ์แบบไหน
อืม อืม
นะครับหรือว่ามีความทุกข์กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไร นะครับซึ่งตัวนี้ครับสิ่งจำเป็นเนี่ยมันต้องเนินก็คือเรื่องของการมีข้อมูล
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเรามีข้อมูลเนี่ยเราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกจุดนะครับแต่ว่าการมีข้อมูลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บ่งบอกมันทั้งหมดนะครับเพราะบางทีเนี่ยปัญหาของคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้จำเป็นแต่บางปัญหาที่เป็นคนส่วนน้อยครับมันมีปัญหาที่ต้องเร่งด่วนกว่าแก้ไขกว่าหรือว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันจะกระทบเรื่องของการจัดการเรื่องส่งผลระยะยาวๆต่อ
อืม
นะครับ
ครับพอเราพูดถึงข้อมูลไอ้ตัวข้อมูลตัวนี้ครับพี่ตีมันมาจากที่ไหน
ครับ อืม ข้อมูลจริงๆนะครับต้องบอกก่อนว่าภาครัฐเนี่ยก็มีแนวทางในการหนุนเสริมการจัดเก็บข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมายอย่างเช่นจปทกทสองคหรือข้อมูลสเปียร่าต่างๆที่มีการจัดเก็บแต่ข้อมูลเหล่านี้ครับมันเป็นการทำงานเพื่อเป็นตามตัวชี้วัดเนาะแต่จริงๆแล้วในส่วนของกลไกของสสสเองเนี่ยก็มีเครื่องมือในการจัดเก็บข้อมูลก็เรียกว่าข้อมูลเทคนิค
อืม อืม ครับ อืม
เป็นการที่เราต้องเก็บเองใช้เองวิเคราะห์เองแล้วก็เป็นเจ้าของข้อมูลเองซึ่งข้อมูลตัวนี้ครับไม่ได้ติดกรอบตัวชี้วัดเนาะแต่เป็นข้อมูลที่เราเก็บเองแล้วก็ใช้แกนนำในชุมชนเก็บไม่ได้มีตัวชี้วัดว่าจะต้องผ่านเกณฑ์เท่านู้นเท่านี้แต่
อา
เราบอกว่าอยากได้ข้อมูลจริงเพื่อเอาข้อมูลเหล่านี้ครับมาแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆร่วมกันโดยที่ว่าไม่ใช่เป็นหน้าที่ของท้องถิ่นทำคนเดียวนะเป็นหน้าที่ของคนในชุมชนต้องมาร่วมกันทำด้วยอันนี้คือกลไกของการจัดการข้อมูลการเก็บข้อมูลเองเนี่ยถ้าเราทำความเข้าใจเนาะตั้งแต่ติดกระดุมเม็ดแรกเลย
อืม ครับ
ว่าที่ต้องเก็บเองนะขอข้อมูลจริงนะแล้วข้อมูลตัวนี้จะนำมาสู่การแก้ไขปัญหา
อา
ทุกคนก็จะมีส่วนร่วมครับตั้งแต่ร่วมตั้งแต่เริ่มไปเก็บแบบสอบถามแล้วกลไกการเก็บเราไม่ได้ใช้นักคนไหนเก็บนะเราใช้คนในชุมชนเนี่ยอสมผู้นำชุมชนช่วยกันเก็บพอเก็บเสร็จปุ๊บการตรวจสอบก็ใช้พวกแกนนำหมู่บ้านพวกผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบตช่วยตรวจสอบ
อืม ครับ อืม
แล้วก็พอบันทึกเสร็จปุ๊บเนี่ยภาพรวมเราจะเห็นกลไกเอ๊ะว่าเอ้ยพื้นที่ของเราเนี่ยสถานการณ์ปัญหาเป็นแบบไหน
ครับ
ความจำเป็นความเร่งด่วนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าท้องถิ่นไหนรับข้อมูลตรงนี้ไปสามารถเอาไปต่อจอไปต่อโจทย์เรื่องของการแก้ไขปัญหาทำแผนโครงการทำประชาคมต่างๆเพื่อสะท้อนข้อมูลให้ประชาชนได้เห็นข้อมูลที่ได้มีการสำรวจเก็บไปด้วย
อื ม พอเราพูดถึงตัวข้อมูลครับพี่ตี๋ เรามีข้อมูลแล้ว
ครับ
ตัวท้องถิ่นเอง
อืม
เอาไปทำอะไรต่อ
จริงๆเรามีข้อมูลแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยข้อมูลบางส่วนเนี่ยบางทีอำนาจท้องถิ่นน่ะอาจจะไม่เพียงพอการแก้ไขปัญหา
ครับ
ถ้าตอนเราภาครัฐมาจัดการหรือว่าเราเชิงนโยบายอาจจะเป็นเรื่องยากดังนั้นสิ่งสำคัญครับข้อมูลอีกหนึ่งตัวก็คือเรื่องของการทำวิจัยชุมชนที่เรียกว่ารีแคป
อ๋อ
ก็คือเป็นการค้นหาทุนทางสังคมว่าเรามีคนดีคนเก่งคนสำคัญในพื้นที่เราอย่างไรบ้างถ้าเราเห็นเหล่านี้ครับแล้วมาแมทชิ่งกับตัวข้อมูลครับเราจะเห็นว่าอ๋อถ้าปัญหาเรื่องสุขภาพเฮ้ยเรามีอสมเรามีศูนย์โรงเรียนผู้สูงอายุเรามี
ครับ
day care เรามีกลไกในการจัดบริการ
อืม ครับ
ในการดูแลสุขภาพของคนในชุมชนอย่างเงี้ยครับก็ทำให้มัน matching กัน
อืม
นะครับเป็นการ job matching กันเรื่องของการทำงานกับปัญหาสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยกลไกต่างๆจะเกิดการจัดการตัวเอง
อืม อ๋อ
ก็คือเห็นปัญหาร่วมกันแล้วก็ดึงคนดีคนเก่งคนสำคัญในพื้นที่ครับมาช่วยกันจัดการปัญหารวมทั้งตอบโจทย์เรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วม
ครับ
นะครับแล้วอาจจะถ้าเกิดว่ามันกว้างไกลกว่านั้นเนาะอาจจะทำเรื่องของการทำกองทุนในการดูแลกันมันก็กลายเป็นการสร้างความเป็นเจ้าของให้กับคนในชุมชนที่แบบจัดการตัวเองได้มีปัญหาอะไรแก้ได้จัดการตัวเองได้ส่วนไหนที่ยังแก้ไม่ได้ก็ภาครัฐไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นแนวทางที่จะเกิดขึ้น
อ๋อ พอค้นหาทุนมันก็จะเจอว่าชุมชนมีทุนอะไรบ้าง
ใช่
ทุนบุคคล ทุนอ่า
แหล่งประโยชน์อ่า
ความรู้อะไร ทุนทุกอย่าง
ใช่
มันก็ต้องเกิดกลไกพี่ตี๋
ครับ
กลไกตัวเนี้ย มัน มัน อย่าง อย่างที่ท่างามเราใช้กลไกตัวนี้ยังไงบ้าง
ครับ
หรือเรามีใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง
จริง จริง ๆ กลไกของการจัดการระบบเนาะก็เป็นแบบ เอส ทู ไอ เนาะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่า S ตัวแรกคือ System ก็คือระบบระบบในการจัดการซึ่งระบบในการจัดการเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างครับเรื่องของข้อมูลโอเคเราเก็บข้อมูลก็เราเห็นกลไกของข้อมูลแล้วว่าเป็น
ครับ อืม อืม ครับ
สิ่งสำคัญที่ต้องมีข้อมูลนะเพื่อจะนำใช้ในการแก้ไขปัญหาสองครับเราเห็นคนจากการทำวิจัยชุมชนว่าอ๋อเรามีคนดีคนเก่งคนสำคัญแหล่งประโยชน์อะไรบ้างที่จะมาช่วยหนุนเสริมการจัดการในพื้นที่
อืม ครับ
นะครับสามก็คือเรื่องของการพัฒนาศักยภาพต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นกับกระบวนการที่เห็นสองชุดข้อมูลตัวนี้ครับเกิดการจัดการ
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นกลไกที่เป็นเกิดจากในชุมชนอย่างเช่นเรามีรูปแบบของคณะทำงานรูปแบบของคณะกรรมการกลุ่มองค์กรต่างๆครับก็เป็นกลไกในการที่จะเคลื่อนหรือว่าการทำสร้างเครือข่ายร่วมกันเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันไม่สามารถจัดการได้แค่กลุ่มกลุ่มเดียวเนาะ
อ๋อครับ
มันต้องใช้วิธีการหลายๆกลุ่มร่วมกันแก้ไขปัญหาในการจัดการเรื่องต่างๆในพื้นที่
อืม
ก็เป็น system เป็นระบบของการจัดการ
ครับ
ซึ่งมันก็ส่งต่อเรื่องของอะไรครับเรื่องของการเกิด innovation ก็คือเรื่องของ
อา
I ตัวที่สอง I ตัวแรก innovation ก็คือเรื่องของการทำนวัตกรรมอย่างเช่นอย่างท่างามเนี่ยเรามีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับเรื่องของผู้สูงอายุที่ติดบ้าน
ครับ อืม
เฮ้ยอยากมีแนวคิดว่าจะทำเรื่องของศูนย์ day care
ครับ
อ่าเราก็เลยเอ้ยเราไม่มีหมอเนาะไม่มีพยาบาลทำยังไงเราก็ไปหาทุนทางสังคมเราเจออ่าเราพสตเรามีเราเจอนักกายภาพที่เกษียณอายุราชการมา
อา อา
เราเจอแพทย์แผนไทยหมอนวดแล้วก็ดึงเหล่านี้ครับมาตั้งประกอบร่างแล้วก็ขับเคลื่อนกิจกรรมเป็นศูนย์
ๆ
day care เกิดขึ้นเนี่ยคือการจัดการโดยการใช้ทุนทางสังคมในการจัดการปัญหาร่วมกัน
ครับ
นะครับเป็นนวัตกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย
อืม
นะครับรวมต่อมาเนี่ยเราเห็นนวัตกรรมด้วยสองก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของเอ่อการบูรณาการร่วมกันนะครับเพราะวันนี้เราไม่สามารถทำงานด้วยตัวเองได้เนาะต้องมีเครือข่าย
อาใช่ๆ
ต้องสร้างการบูรณาการไปหาภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสถาบันการศึกษามาช่วยหนุนเสริมกระบวนการให้มันเกิดกระบวนการทำจริงแล้วก็ปฏิบัติการจริงในพื้นที่นะครับก็กลายเป็นการสร้างชุมชนให้มันเข้มแข็งด้วยการจัดการตัวเองด้วยการมีส่วนร่วมนะครับถ้ามันจะขยายไปนั่นก็คือสร้างความเป็นเจ้าของในการจัดการตัวเองผ่านกองทุนผ่านรูปแบบที่ประชาชนจัดการตัวเองอันนี้คือวิธีการที่ที่ทางงานทำ
ครับ อืม อืม ครับ อืม อย่าง อย่างถ้าท่างามเองเราพูดถึงเรื่องผู้สูงอายุ
อ่า
อะผู้สูงอายุเป็นปัญหาหลักของประเทศไทย
ครับ อ่าใช่
ในท่างามเองแน่นอนต้องเจอปัญหานี้อยู่แล้ว
ครับ
อย่างทางท่างามเองเรามีกลไกหรือมีวิธีการในการดูแลผู้สูงอายุยังไงบ้างครับพี่
อืม จริงๆถ้าเรามองผู้สูงอายุเนาะเรามองเป็นปัญหาเนี่ยปัญหามันอาจจะต้องเพิ่มด้วย volume ปริมาณ
อา
อ่าซึ่งท่างามผู้สูงอายุก็เยอะ
ครับ
แต่ดีกว่าไหมครับถ้าเราจะเปลี่ยนภาระเป็นพลัง
อา
อ่าก็คือเอาผู้สูงอายุที่มีเยอะนี่แหละเราลองคลี่ดูซิว่าอ๋อผู้สูงอายุเรามีคนที่แบบติดสังคมกี่คนติดสังคมแล้วไม่พอช่วยคนอื่นได้มีกี่คนเอามาเป็นอาสาสมัครครับแล้วก็เอาผู้สูงอายุเนี่ยมาสร้างการเรียนรู้พัฒนาศักยภาพ
ครับ อืม
แล้วก็เกิดกลไกในการให้เขาจัดการตัวเองตั้งเป็นกองทุนเป็นกลุ่มในการมาดูแลผู้สูงอายุด้วยกันเองนี่คือกระบวนการเขาเรียกว่าเปลี่ยนภาระเป็นพลังสู่สูงวัยสร้างเมืองก็คือ
อืม ครับ อา
ทำยังไงให้ผู้สูงอายุที่เราบอกมีเยอะนะครับมาแก้ไขปัญหามาพัฒนางานในชุมชนเราร่วมกันนะครับก็เป็นแนวทางที่เกิดขึ้น
อืม นอกจากเรื่องการดูแล ผู้สูงอายุ การสร้างพลัง
ครับ
แน่นอนเรื่องเศรษฐกิจในชุมชนก็ก็ต้องมี
อืม ใช่ครับ
และต้องขับเคลื่อน
อา
ตัว อปท. เองโดยบทบาทหน้าที่อาจจะไม่ใช่ตัวขับเคลื่อนโดยตรงแต่ว่าตัวท้องถิ่นเองจะทำยังไงให้งานที่คิดว่าไม่ใช่งานของตัวเอง
อา
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรต้อง
อืม ต้องทำ
อ่า เป็นสิ่งที่ต้องทำอะครับพี่ตี๋
จริงๆมันบทบาทหน้าที่ต้องทำอยู่แล้วเรื่องการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนต่างๆ
อา ครับ
หน้าที่ท้องถิ่นต้องทำอยู่แล้ว แต่ถามว่าสิ่งแรกที่ที่ทางงามทำอะไรครับ ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนพื้นที่ให้คนเข้ามาเรียนรู้
อา
พอการมาเรียนรู้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันตามมาเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนในการหมุนไปเองนะ ถ้าคนมาเรียนรู้ที่ท่างามเนี่ย เท่ากับว่าเราเปิดตลาดที่ท่างาม มาเรียนรู้มีค่าใช้จ่ายกับการลงพื้นที่ หรือคนในชุมชนขายสินค้าได้ครับ นั่นคือกระบวนการในการสร้างเศรษฐกิจชุมชนที่มันเกิดขึ้นแล้ว สมมติมาดูงานที่ท่างาม เอาต้องกินข้าวเพราะว่าเงื่อนไขต้องกินข้าวที่อบตต้องกินของว่างที่อบตต้องซื้อสินค้าชุมชนซึ่งเศรษฐกิจจะเริ่มหมุนแล้วครับ
อา ครับ
และที่สำคัญมันก่อให้เกิดรายได้ที่เกิดขึ้น รวมทั้งมันจะเกิดการจ้างงาน เกิดการสร้างรายได้ ให้คนชุมชนลุกขึ้นมาจัดการตัวเอง ใครมีความพร้อมก็เริ่มจัดการตัวเอง เอาเขามาขาย เอาพืชผักมาขาย
อืม
สร้างรายได้ แล้วก็สามารถสร้างเศรษฐกิจชุมชนได้แบบง่ายๆ รวมทั้งอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นแก้ไขปัญหาของคนที่มีปัญหาทางสังคม
อืม ครับ
ก็คือใช้วิธีการก็คือเปลี่ยนรูปแบบของการสงเคราะห์มาสู่การทำสวัสดิการอย่างเช่นเรามีเรื่องของกองทุนสวัสดิการชุมชนที่ไปต่อยอดเรื่องของคนที่มีปัญหา
โอ้ ครับ
ไม่มีเงินทองรักษาพยาบาล ก็ใช้กองทุนเป็นกลไกในการดึงคนมามีส่วนร่วม ไม่เหมือนกับการจัดที่รัฐจัดสวัสดิการให้นะ ที่เป็นการให้แบบเปล่าๆแต่อันเนี้ยเป็นการที่ทุกคนต้องลงหุ้นด้วย
ครับ
ต้องจ่ายเงินด้วย
อา
สมทบด้วย และเป็นเจ้าของ
คุณต้องมีส่วนร่วมกับ กับเรานะไม่ใช่ให้เราส่งเคราะห์ให้อย่างเดียวแต่คุณต้องมาเป็นเจ้าของ
ใช่ ชุด ใช่ครับ กับเราด้วย คือต้องลงด้วย ลงเงินกับเราด้วยอะง่ายๆ
ครับอา
ลงเงินกับเราด้วย เราเติมเงินให้ แล้วจะสวัสดิการร่วมกัน จะออกแบบยังไงก็ได้ครับ เออ มีปัญหาโควิดก็ช่วยเหลือได้
อา
อุบัติเหตุก็จ่ายได้นอนวันก็จ่ายได้
ครับ
เสียชีวิตไม่ต้องเดือดร้อนใครก็ดูแลกันได้ นี่คือกลไกในการจัดการแบบง่ายๆ
อืม
ที่สำคัญครับ มันสามารถสร้างความเป็นเจ้าของให้เกิดขึ้นในชุมชน เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่หน้าที่ของท้องถิ่นเป็นคนบริหารเนาะ แต่ภาคประชาชนเป็นกรรมการเป็นบริหาร
ครับ
นี่คือรูปแบบของการสร้างกลไกเครือข่าย แล้วก็สร้างอะไรเขาเรียกว่าเป็นกลไกในการขับเคลื่อนงานให้เกิดความเข้มแข็ง
ทำงานเป็นเครือข่ายแบบนี้ มันเป็นพลังมากน้อยแค่ไหนในการแก้ไขปัญหาของประเทศ
อันนี้ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเนาะ พลังก็เหมือนกับเครือข่ายก็เหมือนกับกอไผ่อะ
อา
ที่แบบว่าถ้าอยู่คนเดียวอะมันก็โอกาสที่จะล้มที่จะไปตามใช่
เอนไปตามลมอาจจะโค่นล้มได้
แต่พอมันอยู่รวมกันนะครับ การทำงานมันก็คือต้านลมก็อยู่
อาครับ
อ่อนไหวไปตามลมแต่ก็ไม่ได้อ่อนแอ
อา
นะครับ ดังนั้นเนี่ยการสร้างเครือข่ายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งดีที่ทำเรื่องเหมือนกัน คิดเหมือนกัน คนที่มีอุดมคติเหมือนกันในการที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็งเนี่ยครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในเครือข่ายของเราเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะ แล้วมันมีการทำงานอย่างต่อเนื่องต่อยาวนานเกือบๆยี่สิบปีแล้วที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเครือข่ายสุขภาวะอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
แล้วมันส่งผลเรื่องคุณภาพชีวิตของคนที่มันดีขึ้น ซึ่งอันเนี้ยของการทำเครือข่ายอะครับ มันเป็นการเรียนรู้จากท้องถิ่นด้วยกันเอง มันจะไม่เหมือนกับเฮ้ยคนอื่นบอกให้ทำแต่เนี้ยมันคือสถานะเดียวกัน คือท้องถิ่นเป็นตัวตั้ง ในการที่จะไปขยับเปลี่ยนแปลงสร้างรูปธรรมทำนวัตกรรม หรือว่าก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน เป็นสุขภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ย อันเนี้ย
ครับ
ทำให้พลังมันเข้มแข็ง แล้วก็มันตอบโจทย์ความยั่งยืนด้วย
อืม หลายคนมีความคิดว่าเปลี่ยนผ่านผู้บริหารไปแล้ว สอง ปีผู้บริหารหมดวาระหมดสิทธิ์ลงสมัคร
อืมอืม
พอเปลี่ยนนายกมาเปลี่ยนปลัดมา แล้วงานเราจะขับเคลื่อนต่อได้ยังไง
อ่าต้องบอกก่อนครับว่าถ้าประชาชนเข้มแข็งนะประชาชนจะเป็นคนเปลี่ยนคนกำหนด เรื่องของผู้บริหารอันหนึ่งส่วนนะกำหนดผู้บริหารเองว่าควรจะต้องเลือกใคร
ครับ อืม
นะครับหรือว่าควรจะต้องจัดการยังไงที่สำคัญครับถ้าวันนี้ครับเรากระจายอำนาจไปสู่ประชาชนแล้วนะรูปแบบไม่ใช่เป็นการบริหารงานภาครัฐโดยองค์กรปกครองท้องถิ่นอย่างเดียวนะแต่วันนี้เราทำกองทุนเอ้ยประชาชนผู้บริหารผู้บริหารจะเข้าไปยุ่งยังไงก็ยุ่งไม่ได้
อืม ครับ
เพราะประชาชนเป็นเจ้าของ
อา
เขามีส่วนร่วมเขาเป็นเจ้าของแล้วดังนั้นกลไกต่างๆแทบจะไม่เปลี่ยนนะอันนี้ยืนยันว่าไม่ได้เปลี่ยนอาจจะมีเปลี่ยนบ้างในเรื่องของนโยบายของฝ่ายประจำของโครงสร้างของการเป็นระบบราชการแต่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเครือข่ายชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่เนี่ยก็ทำเรื่องเกี่ยวกับการจัดการตัวเองไปแล้วส่วนหนึ่งดังนั้นประชาชนก็ไม่ได้ถูกผลกระทบมากมายประชาชนจะเป็นตัวเครื่องบ่งชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงอยู่ขึ้นอยู่กับตัวเขา เครื่องบ่งชี้เกี่ยวกับการพัฒนาตำบลให้มันเข้มแข็งอยู่กับตัวเขาเพราะว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่อะไรครับตั้งแต่เก็บข้อมูลกันด้วยการ
ครับ อา
พัฒนาการฝ่าฟันสร้างนวัตกรรมหรือว่าจัดการมันมีไทม์ไลน์เวลาค่อนข้าง
ครับ
ยาวนาน
อา
ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ากลไกเหล่านี้มันจะเปลี่ยนผ่านและมันสามารถที่จะจัดการให้ชุมชนเข้มแข็งต่อเนื่องได้อย่างยั่งยืนครับ
อืมเพราะทุกอย่างที่เราทำมามันอยู่ภายใต้ของงานวิชาการ อยู่ภายใต้ของข้อมูลที่มัน
ใช่
ละเอียดแน่น แล้วก็ถูกต้องเป็นจริง
ใช่
ใช่ไหมครับอืม
ใช่ อืม
และนี่คือการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนท้องถิ่นไปสู่การแก้ไขปัญหาประเทศ
อืม
พี่ตี๋อยากจะบอกอะไร หรืออยากจะนิยามอะไรกับคำว่าชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็งนำไปสู่การแก้ไขปัญหาประเทศ
อ่าจริงๆอยากให้มองภาพนิยามอย่างนี้เนาะชุมชนน่ะหนึ่งต้องจัดการตัวเองให้ได้ แต่ว่าสำคัญก็จะต้องผลักดันนโยบายเพราะบางทีเนี่ยเรื่องบางเรื่องครับการแก้ปัญหาด้วยโครงสร้างของชุมชนกับเครือข่ายอ่ะเราไม่สามารถจัดการได้
ครับ
เราต้องใช้อำนาจของรัฐ ของกลไกเรื่องเกี่ยวกับนโยบายที่แบบ support กระบวนการในการทำงานเพราะบางทีเอ่อเรื่องบางเรื่องครับเป็นปัญหาความต้องการแต่มันไม่ถูกแก้ไขโดยอย่างจริงจังเนาะซึ่งวันนี้ครับเครือข่ายจะต้องร่วมสะท้อนพลังส่งเสียงดังๆนะครับว่าเฮ้ย
อืม
บ้านเราชุมชนของเราเป็นอย่างเงี้ยต้องการอย่างนี้ครับเราต้องการแก้ไขปัญหาแบบนี้ก็คือเป็นนโยบายข้อเสนอ
ครับ
ส่งต่อถึงผู้บริหารเพื่อให้เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงจริงๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ยภาครัฐเองก็จะมีหน่วยงานกระทรวงต่างๆที่มีภารกิจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับประชาชนในเฉพาะเรื่องนั้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยครับที่เกี่ยวข้องถ้าวันนี้เขารับนโยบายไปดังนั้นต้องบูรณาการกับภาคเครือข่ายด้วย
อืม ครับ ขอขอบคุณพี่ตี๋ ชินวุฒิ อาจวิเชียรนะครับ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม อบต.ท่างาม จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ที่มาร่วมแลกเปลี่ยนและให้ข้อมูลกับเรา และนี่คือรายการสุขชุมชนพอดแคสต์กับผมพลวัฒน์ดวงเข็มครับ